ประจำกับรายการสอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz และทาง www.moeradiothai.net รายการที่นำเอาเนื้อหาสาระตามหลักสูตรของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยจะสอดแทรกเกร็ดข้อมูลที่เป็นความรู้ในแต่ละตอนให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอย่างคุ้มค่านะคะ โดยที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ในการสนทนากับชาวต่างชาติในชีวิตประจำวันได้ด้วย และถ้าไม่ได้ติดตามสดทุกตอนก็สามารถที่จะเปิดฟังย้อนหลังกันได้ที่ www.moeradiothai.net เช่นกันค่ะ วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 19 แล้วเป็นเรื่องของสภาพอากาศหรือที่เรียกว่า weather นะคะ สาระสำคัญของการเรียนในหัวข้อนี้ก็เพื่อที่จะสามารถใช้ความรู้และทักษะทางด้านภาษา ในการสื่อสารกับบุคคลอื่นที่เป็นชาวต่างชาติ สามารถออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศได้ พูดสนทนาและแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ และก็ใช้สำนวนที่มีสภาพอากาศมาเกี่ยวข้องได้ ซึ่งตอนนี้วิทยากรประจำรายการของเราอยู่กับดิฉันและอยู่กับคุณผู้ฟังตรงนี้แล้ว เชิญพบกับครูกิ๊บแพรพรรณแน่นอนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กัน EP ที่ 19 ค่ะ EP 19 เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างพูดเรื่องของดินฟ้าอากาศนะคะ ดินฟ้าอากาศหรือสภาพอากาศภาษาอังกฤษใช้คำว่า weather W E A T H E R weather นะดินฟ้าอากาศนะ ปกติเราก็จะดูข่าวพยากรณ์อากาศกันในทีวี หรือว่าดูในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสภาพอากาศกันดีกว่า คำแรกอาจจะเป็นคำที่น้องๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ ภาษาไทยครูก็ไม่ค่อยชินนะไม่ค่อยได้ยินในชีวิตประจำวันคือคำว่าหยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้าแต่ว่าใครเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แล้วน่าจะเจอเนาะคำนี้หยาดน้ำฟ้าคืออะไรก็แล้วแต่ที่ตกมาจากท้องฟ้าที่เป็นของเหลว นะเป็นฝนเป็นหิมะหิมะมันก็เกิดการควบแน่นใช่ไหมคะออกมาเป็นปุยๆเนาะหรือว่าอาจจะเจอความเย็นจัดกลายเป็นลูกเห็บก็ได้เนี่ยพวกนี้เราจะเรียกรวมๆว่าหยาดน้ำฟ้านะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า precipitation precipitation แปลว่าหยาดน้ำฟ้าเนาะ ถัดมาคำที่สองค่ะใครดาวน์โหลดเอกสารแล้ว follow ตามครูได้เลยนะคะฝนตกเมื่อกี้พูดถึงหยาดน้ำฟ้าแล้วฝนตกแบบปรอยๆเราทุกคนรู้ว่าคำว่าฝนคือคำว่า rain ใช่ไหม R A I N rain แต่ว่าเราอยากได้แบบคำอื่นที่แปลว่าฝนตกแบบปรอยๆเราใช้คำว่า shower shower S H O W E R shower shower ที่หมายถึงอาบน้ำฝักบัวไอ้ฝักบัวเนี้ยมันก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ฝนตกพรำๆฝนตกปรอยๆ shower เนี่ยค่ะเป็นได้ทั้ง noun แล้วก็ verb there will be a light shower เงี้ยคือจะมีแบบว่าฝนตกปรอยๆเล็กๆนะก็เป็น noun ได้หรือ it's showering it's showering ก็ใช้เป็น verb เงี้ยค่ะแปลว่าฝนตกปรอยๆแต่ถ้าฝนตกหนักเราใช้คำว่า downpour down ที่แปลว่าลง pour P O U R pour ที่แปลว่ารินหรือเท เทตูมลงมาเลยก็อันนี้จะเป็นฝนตกหนักนะคะ หรือว่าใครอาจจะเคยได้ยินคำว่า it's raining แล้วเติมคำว่า cats and dogs it's raining cats and dogs ฝนตกแบบแมวน้องแมวกับน้องหมา คือเหมือนแมวหมามันแบบทะเลาะกันอะแรงๆแวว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 อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนฝนตกหนักเอาจริงๆมันมีหลายตำนานนะ <laughs> ว่าทำไมถึงเอาเป็นแบบ cats and dogs มา อย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะนะ ถัดไปข้อ 4 คำที่ 4 คือคำว่า drizzle drizzle D R I Z Z L E นะ drizzle ที่แปลว่าฝนตกปรอยๆนะคะ คล้ายๆกันนะ เหมือนกันกับ shower เลยนะ แต่ถ้าใครนึกไม่ออกก็ใช้ it's raining อ่ะ ฝนกำลังตกอยู่ก็ได้นะคะ ถัดไปฝนตกเสร็จแล้วมีฟ้าแลบเนาะ lightning L I G H T N I N G lightning ฟ้าแลบนะคะ ฟ้าแลบเสร็จแล้วก็ทำไม ฟ้าผ่าฟ้าร้องพายุใช่ไหมคะนะ ขอคำว่าพายุก่อนละกัน storm storm S T O R M S T O R M เอาตัว R ไปไว้ข้างหลัง storm ตัวนี้จะแปลว่าพายุ ไม่เอาตัว R มาไว้ข้างหน้ามันไม่ใช่ storm <laughs> เพราะว่านักเรียนเล็กๆของครูบางคนก็จะออกเสียงแบบว่ากลัวว่าไม่มีตัว R ก็เอาตัว R มาก่อนไม่ได้ ตัว R ไปอยู่ข้างหลังเป็นสระ or นะคะ ไม่ใช่สตรนะ storm st or เมื่อ storm พายุนะคะ ถัดไปฟ้าผ่าค่ะ thunder thunder เรานึกถึงเวลาเราดูหนังอะไรนะ Thor ใช่ไหม เทพเจ้าแห่งสายฟ้า Thor นะ อัศนีบาตใช่ปะThor thunder นะ thunder T H U N D E R thunder thunder คือฟ้าผ่านะคะ ถ้ามันเป็นพายุที่มีทั้งแบบฝนฟ้าคะนองนะ มีฟ้าผ่าฟ้าแลบมาครบเลย เราก็ใช้ thunderstorm thunderstorm เนาะ พายุฝนฟ้าคะนองนะคะ ข้อ 9 นะ ถัดมาอันนี้เป็นญาติกัน จะว่าญาติกันไหม เป็นพายุเหมือนกันนะ แต่ว่าคนละชื่อ พายุ 3 ชื่อเนี้ย เป็นพายุที่มีแหล่งกำเนิดบนมหาสมุทรแปซิฟิก พัดไปทางอเมริกาจะเรียกว่า Hurricane Hurricane พัดมาทางเอเชียจะเรียกว่า Typhoon Typhoon คุ้นๆไหมไต้ฝุ่นเนาะ Typhoon T Y P H O O N นะคะ Typhoon แต่ถ้าพัดลงไปทางใต้ไปทางออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือว่าไปมหาสมุทรอินเดียจะเรียกว่า Cyclone Cyclone ก็คือพายุไซโคลนนะคะ ถัดไปแต่ว่าถ้าเป็นพายุที่ไม่ได้เกิดจากมหาสมุทรศูนย์กลางไม่ได้มาจากมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นพายุเหมือนกันเลย พายุรุนแรงเหมือนกันด้วยนะคะเป็นพายุหมุนที่เกิดที่อเมริกาบ่อยๆ เกิดบน land form บน land เนี่ยค่ะ เราจะเรียกว่าtornado tornado หรือคนไทยเรียก Tornado ฮะ Tor T O R Tor tornado นะ tornado หรือว่าเขามีชื่อเล่นในเมื่อเขาเป็นพายุหมุนน่ะ ก็เลยใช้คำว่า twister Twister ก็แปลว่าพายุ Tornado เหมือนกันค่ะนะ ถัดมาอ่ะเปลี่ยนจากฝนฟ้าเป็นหิมะบ้างหนาวๆเนาะ snow snow ไม่มีคำอื่นแล้วค่ะนะ ถ้าฝนตกพรำๆเรายังมี shower ยังมี drizzle ใช่ไหมฝนตกหนักยังมี downpour หรือว่า rain cats and dogs อะไรเงี้ย แต่อันนี้หิมะ snow ก็คือ snow เลยค่ะ เป็น verb เป็น noun ได้ it's snowing หรือว่า it's a snowy night เงี้ยเป็นค่ำคืนที่หิมะแบบตกพรำๆตกโปรยปรายอะไรก็ว่าไป ตัวเกล็ดหิมะให้นึกถึงเวลาเราดูFrozen นะ Frozen หรือ Elsa ใช่ไหมคะ เขาจะตกแต่งรูปหิมะด้วยเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นแฉกๆ สวยๆอะ่ะ เพราะว่านั่นคือเป็นภาพที่เราแบบซูมเข้าไปดูใช่ไหมผลึกของเกล็ดหิมะเนี่ยมันจะเป็น snowflake snowflake F L A K E F L F L A K E flake ตัวนี้มันแปลว่าเกล็ดหรือแผ่น เป็นผงๆอะไรเงี้ย snowflake ก็เลยแปลว่าเกล็ดหิมะ เกล็ดหิมะสะกดด้วยลอลิงนะคะคำว่าเกล็ด เกล็ดปลา นะ เกล็ดหิมะ นะ เกล็ดน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะ หรือมันเป็นเกล็ดเกล็ดเป็นผงๆเราใช้คำว่า flake สะกดด้วยลอลิงนะ ถ้าเกร็ดรอเรือนั้นเป็นเกร็ดความรู้เนาะ หรือว่าถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวในเครื่องปรุงอ่ะใช่ไหมเราจะมีน้ำส้มน้ำตาลนะน้ำส้มสายชู มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็มีพริกป่นใช่ไหมนะก็ใช้คำว่า chili flake chili flake ก็ได้ก็คือเป็นพริกป่นที่เป็นเกล็ดเกล็ดหยาบๆอะค่ะเออเป็นอาจจะเป็นพริกหยาบๆหน่อย หรือว่าเราใช้คำว่า chili powder ก็ได้คือเป็นผงๆไปเลยเป็นเหมือนผงแป้งอะอันนั้นก็จะแบบไม่เห็นเกล็ดๆมันนะคะ anyway กลับมาเมื่อกี้เรามี snow แล้วมีฝนแล้วใช่ไหมคะ มีหิมะ มีฝนมีทุกอย่างแล้วไม่ได้ลืมไม่ได้เลยฝนตกบางทีเจอ hail H A I L hail ไม่ใช่ H E L L นะคะ อันนั้น hell ตัวนั้นจะแปลว่านรกเนาะ H A I L ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ เขาเรียกว่ามันเป็นคำพ้องเสียงอะ่ะนะ เป็นคำพ้องเสียงคือออกเสียงเหมือนกันนะ homophone homo แปลว่า same phone แปลว่าเสียง homophone คือคำพ้องเสียง hail ตัวนี้ก็คือลูกเห็บ หรือว่าจะใช้คำว่า sleet S L E E T sleet ก็เป็นลูกเห็บเหมือนกันค่ะ แต่เป็นแบบเหมือนชนิดเล็กๆ อะไรเงี้ยนะมันอยู่ที่ คือถ้าใครเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เรื่องของดินฟ้าอากาศโดยเฉพาะเนี่ยจะแยกความแตกต่างระหว่าง hail กับ sleet ได้แต่ว่าครูไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้เนาะ ถัดไปที่น้ำแข็งบ้างค่ะ เป็นน้ำแข็งเลย หนาวจัดๆเนี่ยอะไรที่มันเป็นไอซ์เรารู้แล้วว่า ice I C E ice เป็นน้ำแข็งใช่ไหมเราเปลี่ยนตัว e เป็นตัว y จะได้ว่า icy icy คือเป็นน้ำแข็ง เช่นนะ the lake turned นะหรือว่า the lake became icy นะชั่วข้ามคืนทะเลสาบก็กลายเป็นน้ำแข็ง icy lake เงี้ยหรือว่านะ <laughs> นะ the icy road is dangerous เงี้ยthe icy road is dangerous ถนนที่เป็นน้ำแข็งคือเหมือนกับหิมะมันตกใช่ไหมหิมะตกแรกๆมันไม่เป็นอะไรหรอกแต่สักพักหนึ่งพอมันเริ่มจะละลาย มันเริ่มละลายมันจะไอ้ผงผงอ่ะมันกลายเป็นผลึกน้ำแข็งใช่ไหมคะนะมันเป็น icy แล้วมันก็จะลื่นเนาะถัดมาพายุหิมะบ้างดีกว่าค่ะ blizzard blizzard B L I Z Z A R D blizzard เนี่ยแปลว่าพายุหิมะเนาะนะถัดมานะดูสภาพท้องฟ้ากันบ้างดีกว่า ถ้ามีเมฆมากคำว่าเมฆคือ cloud ใช่ไหมคะ C L O U D cloud เราเติมตัว y เข้าไป เดี๋ยว adjective ถัดจากนี้ไปเนี่ยนะคะ ที่บรรยายสภาพอากาศหรือว่าท้องฟ้าของเราเนี่ย มักจะเจอลงท้ายด้วยตัว y e e การที่เราเอาคำธรรมดาเติม e เข้าไปคำศัพท์ใดก็แล้วแต่เติมตัว y e e เข้าไปเนี่ยก็คือมีลักษณะเช่นนั้น หรือเป็นแบบนั้นเยอะใช่ไหมcloud เติม e เข้าไป cloudy ก็เลยแปลว่ามีเมฆมากนะเมฆเยอะอะไรเงี้ย cloudy นะคะ ตรงกันข้ามกับมีเมฆมากก็จะใช้คำว่า clear เนาะสดใสใช่ไหมคะ clear สดใสไร้เมฆอะไรเงี้ยหรือ clear voice คือเสียงใสใช่ไหม Is it clear ชัดเจนไหมอธิบายเข้าใจหรือเปล่าอย่างเงี้ย clear หลายความหมายได้นะคะ Fog ที่แปลว่าหมอกครูเติม gy เข้าไป foggy foggy ก็คือมีหมอกเหมือนกัน เหมือนกับคำว่า misty misty M I S T Y misty ก็คือเป็นหมอกหรือเป็นไอน้ำเนาะนะลมเราใช้คำว่า breeze ปกติลมคือ wind ใช่ไหมเดี๋ยวขอเก็บคำนั้นไว้ก่อน เรานึกถึงคำว่าลมบกกับลมทะเลอะนะ sea breeze กับ land breeze ใช่ไหมคะ ลมบกลมทะเลนะคะ land breeze ก็ลมบก sea breeze ก็ลมทะเล ทีเนี้ยเราบอกว่ามันมีลมโชยเออนะก็เราก็ใช้คำว่า breezy breezy B R E E Z Y breezy ก็คือแปลว่าลมโชย เราใช้กับอะไรที่มันแบบชิลๆเรานึกถึงอะไรชิลๆง่ายๆ ลมปลิวนะคะ เราเลยบอกว่ามัน easy breezy English grammar is easy breezy นะ grammar ภาษาอังกฤษเป็นเรื่อง <laughs> ลมโชยหรือพายุค่ะ <laughs> เนาะเป็นเรื่องแบบสบายๆ ถัดไปค่ะคุณผู้ฟัง ลมโชยแล้วก็ลมแรงนะ ลมแรงเราใช้คำว่า gusty G U S T Y gusty หรือเมื่อกี้เนี้ยที่เรานึกถึงคำว่า wind ที่แปลว่าลมใช่ไหมเติม y เข้าไป windy ก็ลมแรงเหมือนกัน เหมือนที่พัดลมอ่ะ มันจะมีบางรุ่นบางยี่ห้อที่มันจะเป็นเบอร์0หรือว่า off ก็คือปิดใช่ไหมคะ1 2 แล้วก็เบอร์ 3 ที่มันแรงสุดเนี่ย บางยี่ห้อจะเป็น turbo บางยี่ห้อก็เป็นคำว่า windy คือลมแรงฟูเลยนะเป่าผมที่ผมฟูอย่างเงี้ย ถัดไปนะคะคำว่าชื้นค่ะ อากาศชื้นนะ เหมือนเมืองไทยเราอ่ะมันเป็นแบบร้อนชื้นใช่ไหมคะ มันร้อนร้อนเหนียวเหนียวเนี่ย มันใช้คำว่า humid humid H U M I D humid ชื้นเนาะมาจากคำว่า humidity humidity แปลว่าความชื้นนะคะนะเวลาเราร้อนชื้นเหงื่อมันแบบโอ้ใช่ไหมมันเป็นเมือกอะร้อนร้อนอากาศร้อนเราจะเกิดอาการ sweaty sweaty S W E A T sweat ที่แปลว่าเหงื่อเติม y เข้าไป sweaty แปลว่าเหงื่อออกหรือชุ่มเหงื่อนะเออ I mean I have sweaty sweaty palms เงี้ยเออแกมือฉันนะเป็นมือที่แบบมือเปียกครูมีเพื่อนที่เป็นแบบมือนางจะชุ่มเหงื่ออยู่ตลอดเวลาเหงื่อออกง่ายอะไรเงี้ย sweaty palms นะคะฝ่ามือมีเหงื่อ ถัดไป 28 ค่ะ sunny Sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์เนี่ย เราเติม ny เข้าไป Sunny แปลว่าแดดจ้าหรือมีแดดออกอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะนะ แต่ถ้าร้อนมากร้อนไม่ไหวร้อนแสบผิวเราใช้คำว่า scorching นะ scorching it's so scorching S C O R C H I N G S C O R C H I N G scorching นี่คือแบบแดดร้อนมากอะไรเงี้ย เราพูดคำว่า โอ้โห วันนี้คือวันแบบว่าอะไรนะ โลกาวินาศแดดร้อนมาก it's a scorcher it's a scorcher เนี่ย S C O R C H E R S C O R C H E R ก็จะหมายถึงวันที่อากาศร้อน แล้วก็ใช้คำว่า it's a scorcher ก็ได้นะคะขำๆนะสุดท้ายอ่ะ สัก 30 คำกำลังดีค่ะ drought D R O U G H T drought D R O U G H T drought แปลว่าความแห้งแล้งdrought นะคุณเติม y ไปก็ได้หลังตัว drought ก็จะกลายเป็น droughty droughty ก็คือแห้งแล้งอย่างเงี้ยใช้เป็น adjective แทนที่เราจะใช้คำว่า dry หรือ dryness ใช่ไหม D R Y dry แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ dry ไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าคำว่าภัยแล้งเลยเราภาษาอังกฤษใช้คำว่า drought นะคะ โอเค ถัดมา moving on ในใครที่ดาวน์โหลดเอกสารจากในเว็บไซต์ของ MOE Radio ไทยแล้วเนี่ย จะเจอนะคะใบงานของครูเนี่ย มันจะมีเป็นรูปน่ารักน่ารักเนี่ยนะ 12 รูปนะคะให้เห็นว่ามันเป็นสภาพดินฟ้าอากาศต่างๆ ใช่ไหม เขาบอกว่าให้เรา match the following picture จับคู่ซะหน่อยรูปกับภาพใช่ป่ะ แล้วคำศัพท์ข้างล่างมีอะไร Cloudy มีเมฆมากเนาะมีเมฆมากก็น่าจะเป็นเบอร์ 11 ใช่ไหมคะ ถัดไป cold cold คือหนาวก็ให้ดูอาการคนหนาวก็น่าจะเป็นเบอร์ 7 เนาะนะ ถัดไป foggy foggy ก็คือแบบว่ามีหมอกลงใช่ไหมคะ มองไม่ชัดเนาะก็น่าจะเป็นเบอร์ 8 นะคะสำหรับผู้ฟังที่ฟังครูในรายการวิทยุแล้วแบบเอ๊ะครูพูดใบงานอะไรเนี่ย เข้าไปที่เว็บไซต์ของ MOE Radio ไทยเราได้นะคะนะไปดูใบงานของครูมันจะมีรูปให้ follow นะคะ ถัดไปคำว่า freezing freeze froze frozen เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง frozen คือเอลซ่าใช่ไหม freezing นี่คือแบบเย็นเป็นน้ำแข็ง ในรูปเราเนี่ยเย็นจัดๆเป็นน้ำแข็งขึ้นครูว่ามันน่าจะประมาณ 12ไหมน่าจะเบอร์ 12 นะ เย็นเป็นน้ำแข็งประมาณนั้น ถัดมา hot hot ร้อน <laughs> บางคนบอกไม่แน่ใจค่ะครูระหว่างเบอร์ 3 กับเบอร์ 6 มันมีพระอาทิตย์ใส่แว่นกันแดดทั้งคู่เลย นี่น่าจะเป็น gen วัยรุ่น 90 นะที่วาดรูปพระอาทิตย์แล้วมี <laughs> แว่นกันแดด แต่ร้อนเบอร์ 6 มันมีพัดลมเป่าด้วยใช่ไหมมันร้อนนะเหงื่อแตกอ่ะนะน่าจะ hot น่าจะเป็นเบอร์ 6 คำว่า hot ยังหมายถึงเผ็ดก็ได้ เรากินไก่รส hot and spicy อย่างเงี้ยนะหรือบอก it's hot นะมันร้อนเนี่ยในที่เนี้ยคือหมายถึงตัวอาหารมันร้อนก็ได้นะคะ หรือเรากินอาหารธรรมดาบะหมี่เย็นอะไรเงี้ยแต่แบบมันดันเป็นรสเผ็ดอย่างเงี้ยit's hot ในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่ามันร้อนแล้วนะคะ แต่มันหมายถึงว่ามันเผ็ดร้อน Hot ในที่นี้หมายถึงเผ็ดร้อนได้นะ เพราะว่ามันมีเครื่องเทศคำว่า spicy เนี่ยจริงๆมันแปลว่ามีเครื่องเทศ spice แปลว่าเครื่องเทศ spicy เนี่ยคือแบบว่าฉุนเผ็ดฉุนเครื่องเทศ แต่ถ้า hot เนี่ยคือมันร้อนแบบเผ็ดร้อนเนาะ เราใช้แบบนี้นะคะนะถัดไปอ๋อเราว่าเราผู้หญิงที่ hot hot ผู้ชาย hot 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 ในที่นี้แปลว่าเซ็กซี่ก็ได้ oh you're so hot อะไรเงี้ยอุ้ยคุณเซ็กซี่จังเลย ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าเราใช้กับสินค้าเป็น hot item อย่างเงี้ย hot item คือขายดีใช่ไหม hot แปลว่าได้รับความนิยมก็ได้เหมือนกันนะคะ ถัดมา partly cloudy partly cloudy ก็คือมีเมฆเป็นบางส่วนใช่ไหม มีเมฆเป็นบางส่วน ข้อไหนนะจะมีเมฆ ครูว่าข้อ 9 ค่ะ เพราะว่ามีพระอาทิตย์ด้วย แล้วก็มีเมฆแล้วกอดกันใช่ไหม คำว่า part นะคะแปลว่าส่วน partly cloudy ก็คือมีเมฆเป็นส่วนๆ ไม่ได้มีเมฆมากเหมือนเบอร์ 11 cloudy เนาะ ถัดไป rainy rainy คือฝนตกใช่ไหมรูปฝนตกก็น่าจะเป็นข้อ 10 ใช่ไหมคะ snowy snowy มีหิมะนะหิมะก็น่าจะเป็นเบอร์1นะเบอร์1 stormy ค่ะ พายุฝนฟ้าคะนองก็ต้องดูความเกรี้ยวกราดของเขาหน่อยใช่ไหม stormy stormy ครูว่าน่าจะเป็นเบอร์ 12 เนาะมีพายุ ถัดไป sunny ค่ะ แดดจ้า เหลือพระอาทิตย์คนเดียวแล้วคือข้อ 3 ใช่ไหม thundery อ๋อ ครูคุณสอนคำว่า thunder thunder แปลว่าฟ้าผ่าใช่ป่ะ thundery คือแบบ ฟ้าผ่าเปรี้ยงป้าง ในเบอร์ 4 หลายคนอาจจะเห็นรูปแล้วมันเขียนว่า kaboom kaboom <laughs> คือคำว่าเปรี้ยงอะภาษาไทยใช้คำว่าเปรี้ยง ภาษาอังกฤษคือ kaboom boom เนี่ยมันก็เป็นเสียงระเบิดอยู่แล้ว kaboom คือเสียงเปรี้ยงของฟ้าเนาะ thundery ก็คือข้อ 4 และสุดท้าย windy ลมแรงนะคะ ต้นไม้เอียงไปเลยก็คือข้อ 5 เนาะ ถัดมานะคะ ครูมีรูปฤดูกาลสี่ฤดูแถมให้นะคะ ถ้าเราจะเรียงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนะต้นปีฤดูหนาวรูปขวาสุดขวามือเราจะเป็น winter ใช่ไหม พอ winter ปุ๊บอากาศอุ่นขึ้นค่ะ ใบไม้เริ่มผลิจะเป็น spring คือรูปซ้ายมือสุดเนาะนะ winter spring นะคะ ถัดไปรูปที่เด็กอยู่ชายหาดก็แน่นอนค่ะ winter spring แล้ว summer อากาศอุ่นขึ้นเนาะพออากาศอุ่นขึ้นสักพักหนึ่งนะ เริ่มคลายร้อนนะคะ เริ่มเป็นฤดูใบไม้ร่วง อเมริกันจะใช้คำว่า fall F A U L L fall ถ้าเป็น British นะคะ ก็จะใช้คำว่า autumn A U T U M N autumn แค่นั้นเอง winter spring summer แล้วก็ fall นะคะ โอเค that's about it ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาตะลุย exercise เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศกันนะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดิฉันจะประมวลคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสภาวะอากาศให้คุณผู้ฟังได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Bright สว่าง breeze สายลมที่พัดเบา clear แจ่มใส cloudy มีเมฆมาก dry แห้ง fine ไม่มีเมฆไม่มีฝน foggy มีหมอกลง haze หมอกหรือว่าเมฆหมอกนะคะ humid ชื้น gloomy อึมครึม mild อบอุ่น partly cloudy ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน overcast มืดครึ้ม sunny แดดจัดหรือว่าแสงแดดส่องเข้ามามาก wet เปียก windy มีลมแรง หมวดคำศัพท์ต่อไปจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมินะคะ baking hot ร้อนระอุ cold หนาว chilly หนาวเยือก Celsius องศาเซลเซียส degree องศาเป็นหน่วยวัดอุณหภูมิ Fahrenheit องศาฟาเรนไฮต์ freezing หนาวจัด frosty หนาวจัดเหมือนกัน hot ก็ร้อนนะคะ แล้วก็ warm อบอุ่น สำหรับคำศัพท์เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปดิฉันจะทบทวนคำศัพท์ที่เป็นปรากฏการณ์สภาพอากาศ รวมไปถึงสำนวนที่ใช้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศกันบ้าง แล้วพบกันได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ วันนี้ดิฉันมุทิตาเจิงกลิ่นจันทร์และครูกิ๊ฟแพรพรรณแน่นอนต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ